สวัสดีครับ มือเดียวครับวันนี้ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา วันนี้ผมอยู่ฝั่งนี้ครับโรงสลัดแต่ว่าผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดต ต้นพันธุ์ฝรั่งกิมจูผมที่ผมลงถุงดำไว้แล้วเนี่ย2 สัปดาห์2 สัปดาห์พอดีเดี๋ยวผมพาเพื่อนเดินไปดูดีกว่า เดี๋ยวพาชมสลัดไปด้วยเดินไปด้วยอยู่ตรงนี้เองครับมาเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องนะครับผม มาไปกันเลย อยู่ข้างหน้าบ้านครับ อันนี้ต้นสลัด ลงกล่องได้2 สัปดาห์แล้วครับ เป็นไง green oak หลักๆคนก็รู้จักนี่แหละ oak green oak red oak แต่ผมปลูกหลายอย่างครับปลูก6อย่างอันนี้ green coral ต้นยังเล็กครับเก็บไม่ได้ฝั่งนี้ต้นที่เก็บได้จะอยู่โรงอื่น green cos ครับสวยๆเลยเหมือนใบยาสูบ มาดูครับ ต้นพันธุ์ผมเนี่ยผมจะมีการรดน้ำแค่ช่วงเช้าแค่นั้นเองเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดินอ้อมไปฝั่งนู้น ตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนที่ ผมจะเปลี่ยนที่ไปไว้ฝั่งนู้นแต่ว่ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันโดนแดด เยอะเหมือนกันนะ วันหนึ่งก็โดนแดดหลายหลายชั่วโมงอยู่ครับประมาณ 4-5 ชั่วโมงอยู่ก็เลยเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องเปลี่ยนที่หรอกเพราะแดดเปลี่ยนทิศแล้วมาดูครับ ก็จะมีบางต้นที่เนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วมาดูครับ2 สัปดาห์ผ่านไปเขาก็เริ่มแทงยอดนี่ฮะ แทงออกมาอันนี้ก็ต่อยอดไปนี่ฮะแบบนี้ตรงนี้ไม่ใช่ของผมนะผมสั่งเข้ามาผมไม่มีเวลาทำเองหรอกครับผมทำหลายอย่างบอกตรงๆเลยผมสั่งเข้ามา ก็วิธีอนุบาลก็คือ รอให้รากเขาเดินเราดูได้ยังไงว่ารากเดินเนี่ยเพราะมันอยู่ในนี้เรามองไม่เห็นเนาะ นี่ฮะถ้าเขาแตกยอดก็คือรากเขาเดินต้นไม้ทุกชนิดก็เป็นแบบนี้นี่ฮะแตกยอดแล้วคือรากเขาเดินนะครับแบบนี้ การรดน้ำของผมก็รดแค่ช่วงเช้ารอบเดียวแค่นั้นส่วนของผมเนี่ยถ้าตัวไหนออกต่ำๆเนี่ยผมเด็ดออก เพื่อนๆอาจจะทำไม่เหมือนผมนะผมทำแบบนี้เพราะผมต้องการเอาแค่2กิ่งบนเนี่ย2กิ่งบนตัวเนี่ยแทงขึ้น ถ้ามันต่ำอันนี้เก็บไว้ดูก่อนแต่ถ้ามันต่ำมากเลยเนี่ยผมเด็ดออกเลยผมไม่ลังเล เพราะว่าเวลาเราไปปลูกถ้าเกิดมีกิ่งต่ำๆเนี่ยงอกมาทีเนี้ยเวลาเขาให้เวลามันส่งสารอาหารขึ้นไปเนี่ยต้นส่งสารอาหารขึ้นไปเนี่ยมันจะเน้นส่งกิ่งล่างออกไปบอกไปก่อนพวกกิ่งพวกนี้ก็จะไม่ค่อยโตดังนั้นเนี่ยข้างล่างผมเอาออกเลยผมเห็นผมเอาออกเลยตั้งแต่ต้นเล็กๆเพื่อนๆคนใดทำแตกต่างก็คอมเมนต์ได้นะแต่ผมทำแบบนี้จริงๆนี่ฮะก็น่าจะลงปลูกตอนนี้ผมทำคลิปวันที่29 30 ธันวาเนี่ยเกือบสิ้นปี65ผมน่าจะปลูกประมาณปลายเดือนมกรา66ก็เลยอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับว่า เนี่ยต้นพันธุ์ผม รากเริ่มเดินยอดก็เริ่มไปนี่ฮะตรงนี้โดนแดดนานอยู่ครับตอนแรกนึกว่าโดนแค่ 2-3 ชั่วโมงที่ไหนได้ โดนไป 4-5 ชั่วโมงเลยก็โอเคดีครับ เพราะว่าการวอร์มแดดมันจะมีข้อดีผลดีคือเวลาเราไปปลูก ต้นมันไม่เฉา เพราะมันโดนแดดอยู่แล้ว พอไปปลูกมันก็สู้แดดได้เลย แต่ถ้าเราไม่เคยวอร์มแดด พอไปปลูก แน่นอนครับ เจอแดดมาเฉาชะงักการเติบโตไปสักระยะหนึ่ง ซึ่งถ้าเราเลือกได้วอร์มแดดก่อนปลูกแบบนี้ดีครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาอัปเดตดูว่าต้นพันธุ์ ฝรั่งผมเนี่ย ที่ผมจะปลูกเนี่ยมันเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ฮะส่วนเพื่อนคนใด อยากได้กิ่งพันธุ์อะไรยังไงลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมไม่มีขายแต่ผมแนะนำได้ ผมไม่ได้เปอร์เซ็นต์กับเขาหรอก แต่อยากให้เพื่อนๆได้กิ่งพันธุ์ที่ดี เพื่อที่จะไปต่อยอดไปปลูกสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ